เวลาเสนอข่าวสาระและเรื่องราวให้เรารู้ทัน ข่าวมา เวลาเสนอข่าวเวลาเสนอข่าวเรื่องราวทั่วโลก
ช่วงที่หนึ่ง วงเล็บเปิด สนับสนุนโดย น้ำดื่มตรามุสลิมเพื่อสันติ ไวท์ช็อป สหกรณ์อิสลามอามานะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับกลับมาพบกับข่าวในวงเล็บเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับเราสองคนว่าเรามาคุยกันเรื่องหนักๆหนักๆหนักๆครับ
อืม คุณคอลิสเทปนี้มีคำเตือนก่อนดู
คำเตือนนะครับก็ดูให้จบนะครับเพราะเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยเอาไปเป็นช่วงๆเนี่ยเราตายนะครับ
ถ้า ถ้าตัดสินใจว่าจะดูแล้วต้องดูให้จบ ถ้าใครไม่ว่างดูจนจบแนะนำให้เดี๋ยวไปรอดูใน YouTube ทีเดียวนะ
ครับ น้องก็ฟังแล้วพร้อมผู้ผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำนะครับ
ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำตลอดรายการมีไหมลูก
มีผู้ปกครองไหมมีผู้ปกครองอยู่ไม่มีนะครับเดินไปตามมาเลยครับ
มี อ่า ไปตามมา
เพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไร
วันนี้เราพูดถึงเรื่องเพศ
เพศ
เพศ เพศ
นะครับโอ้โหเพศเนี่ยเพศพอเอสอเพศเพศชายเพศหญิงหนึ่งละเรามาขยายความดีกว่า
ภาษา ขยายความ
คำว่าเพศเนี่ยในภาษาอังกฤษคือคำว่า
เซ็กส์
sex ที่แปลว่าเพศนะเราจะเห็นเวลาเรากรอกให้
อืม
sex อะไรเดี๋ยวนี้ก็นอกจากเพศชายเพศหญิงแล้วมี
อืม
other ตลกดีเพศที่เราแบ่งเป็นเพศชายเพศหญิงเนี่ยเราแบ่งแบ่งเพศกันที่อะไรครับตอนนี้ถ้าเอาตามความจริงที่มันเกิดขึ้นกายภาพมีอะไรบ้าง
เราแบ่งกันจริงๆ กายภาพมัน
โครโมโซม X Y X Y Y Y X X อะไร
เออเออคือถ้าถ้าแบ่งตามโครโมโซมเนี่ย มันก็จะมี X X X Y มีผู้ชายผู้หญิง
อ่า เพศชายเพศหญิง
เพศชายเพศหญิง
เราแบ่งตามอวัยวะเราก็จะมีมีเพศชายเพศหญิงเพื่อเป็นสองขั้วที่จะสืบพันธุ์สร้างมนุษย์
อ่า
อันนี้คือคำอธิบายว่าด้วยเพศในวงเล็บภาษาอังกฤษว่าเซ็กซ์เนี่ยในความหมายทางวิทยาศาสตร์ชีวภาพแต่ว่าสำหรับโลกสมัยใหม่ที่อะไรอะไรมันถูกเอ่อเปลี่ยนเรามีการสถาปนาความจริงอะไรใหม่ๆซึ่งก็เป็นความจริงอีกชุดหนึ่งที่เขาบอกว่าอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือความจริงสิ่งนั้นก็คือว่าเขานอกจากคำอธิบายเรื่องเพศดังที่เราได้พูดเมื่อกี้เรื่องเซ็กส์นะครับแบ่งเป็นชายเป็นหญิงแล้วเขาเกิดคำใหม่จริงๆก็เป็นเรื่องของ
อ่า อืม อ่า
gender
gender
เพศสภาพเพศวิถี
ไม่ เพศวิถี gender gender เพศวิถี
เพศ วิถี นะครับ
คือเออเดี๋ยวนี้เวลาให้กรอกฟอร์มที่คุณคอลิสบอก บางทีก็จะให้กรอก เซ็กส์ แต่ว่าบางฟอร์มเขาก็จะเขียน
อืม
gender แทน
gender ว่าคุณมีเพศวิถีหรือจะเอาคำบ้านเราเรียกรสนิยมทางเพศนะ
อ่ารสนิยมทางเพศ
ถ้าเป็นรสนิยมเพศชายรสนิยมทางเพศแบบไหนเพศหญิงเดี๋ยวนี้มันก็เลยมีเขาเรียกอะไรมีเปิดการยอมรับในรสนิยมทางเพศแบบต่างๆหรือ
อ่าที่ที่ไม่ตรงไปตรงมาตามเพศของคุณ
ใช่อ่าทีนี้มันก็เป็นเรื่องเขาก็ตัดไปเลยนะเขานี่คือวิธีคิดแบบสมัยใหม่นะครับอาจจะเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ที่ไม่เหมือนอิสลามละเขามองว่าเซ็กหรือเพศเพศวัฒภาพเนี่ย
อ่า อืม อืม
คุณเติบโตมาคุณเป็นยังไงก็เรื่องของคุณแต่เพศวิถีคุณเลือกเองได้เนาะดังนั้นรสนิยมทางเพศคุณก็เลือกไปสิก็เป็นเรื่องของคุณ
อืม อ่า อ่าคุณเป็นผู้ชาย
อ่า
แต่คุณชอบจะแต่งตัวแบบไหน แล้วคุณชอบเอ่อมีเพศสัมพันธ์กับเพศใด
อ่าเป็นเรื่องที่แล้วแต่คุณ
และตั้งใจจะแต่งงานกับเพศไหน ก็แล้วแต่คุณอีก
แล้วคุณอันนี้เราก็จะได้ยินข่าวว่ามีกฎหมมายในหลาย
อื
ๆ ประเทศที่ให้คนต่างเพศแต่งงานกันได้ให้คนให้คนเพศเดียวกันแต่งงานกันได้
เพศเดียวกัน อา
แล้วก็ให้โอกาสหรือมีกระทั่งการเรียกร้องเรื่องความหลากหลายทางเพศในทุกมุมโลก อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเอามาต้านวิธีคิดที่ต่างออกไป
อืม อืมครับ
แล้ววิธีคิดแบบอิสลามนั้นก็เป็นส่วนตรงข้ามเหมือนกันที่ในความเป็นจริงก็คือเราอิสลามมองเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขยายความในช่วงที่สอง
อาว่ามันแตก
ทีนี้การรับรู้เรื่องเพศแล้วก็วิถีทางเพศเนี่ยก็เกิดขึ้นมากมายหลากหลาย อย่างที่เราเป็นข่าวเราจะได้ยินคำพูดถึงผู้ชายข้ามเพศ
อืม อา
ผู้หญิงข้ามเพศคนข้ามเพศ
ข้าม ข้ามเพศคือการอธิบายว่าเขา เขาเกิดมาในสภาพเพศหนึ่ง
อืม
แต่พบว่าตัวเองเป็นอีกสภาพเพศหนึ่ง
อืม
ก็เลยจะต้องหาทางข้ามไปสู่เพศที่ตัวเองเชื่อว่าตัวเองเป็นอย่างงี้
นะ ครับหรือภาวะเกย์และภาวะเลสเบี้ยน
อาภาวะเลสเบี้ยน
อันนี้ก็เป็นภาวะนะครับแต่ในทฤษฎีเขามีทฤษฎีเลยนะโลกสมัยใหม่เนี่ยเขา
เหรอ
เขาสร้างทฤษฎีว่าด้วยเรื่องเนาะเรื่อง
โอ้โฮ
sexuality เรื่องเอ่อทฤษฎีเรื่องเพศวิถีเพศสภาพนะครับหรือว่าความเป็น
อืม
queer หรือความเป็นคนคนเอ่อ
คนเพศไม่ตรงครับ
เพศไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีทฤษฎีอะไรเกิดขึ้น
อา
ก็เพื่อที่จะยอมรับในความแตกต่างหลากหลายการมีอยู่ของคนหลากเพศอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่า
อะฮะ
gender is performative ก็คือความ
Gender เพศวิถี
ก็คือวิถีทางเพศเพศวิถีคือการแสดงออกหลากหลาย
อือ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
อา แปลว่าอย่าไปถามว่าเพศอะไร เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปตามเอ่อ
ใช่ รสนิยม
อืม เปลี่ยนไปตามการแสดงออก
รสนิยมบ้านเราเรียกอะไรนับซูเหรอ
เออ
เนาะก็คืออารมณ์ความต้องการ
อืม
ถ้าเราตามอารมณ์ฝ่ายต่ำเราก็อาจจะไปสู่อันที่อันที่นอกเหนือไปจากอิสลาม
อาได้
นะครับนี่คือภาพรวมของสถานการณ์ว่าด้วยเรื่องเพศในสมัยใหม่ แล้วก็ในช่วงต่อไปเราจะพูดถึงว่ามันส่งผลอย่างไร
อืม อืม
แล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วเราที่ยืนอยู่ในกระบวนทัศน์หรือกระบวนคิด concept แบบอิสลามชีวิถีชีวิตความคิดความเชื่อแบบอิสลามเนี่ยเราอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้แล้วอิสลามอิสลามพูดว่ายังไง
อา มี พูดยังไง ถามว่ามีคำตอบไหมอะ มี
มีคำตอบแล้ว
มีคำตอบ
อิสลามยืนจุดยืนอิสลามนั้นต่างไปจาก
อา
จุดยืนของนักวิชาการสมัยใหม่เหล่านี้ที่สร้างทฤษฎีอย่างนี้อย่างไรนะครับ
สมัยใหม่อย่างไรอา
ก็เราจะมาขยายความเรื่องนี้ในช่วงหน้าครับ
อืม ครับ ขอพักก่อนครับ